สวัสดีครับ ก็มาเจอผมอีกครั้งนะครับ กับรายการ thebanktv วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการซื้อการ์ดจอนะครับ หรือการซื้อกราฟิกการ์ดสำหรับมือใหม่นะครับ แน่นอนนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการ์ดจอหลายรุ่น หรือกราฟิกการ์ดหลายรุ่นเนี่ยออกมานะครับ มีหลายเลขมีหลายรุ่นทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะงงว่าเออรุ่นไหนเนี่ยมันดีกว่ากันเวลาเทียบประสิทธิภาพ แล้วก็มันค่อนข้างจะงงสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเป็นสำหรับคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่เป็นไร วันนี้เนี่ยผมเลยมีวิธีง่ายๆก็คือ การใช้เว็บ จี พี ยู Benchmark นะครับ แรกที่สุดเนี่ยให้เรามาที่เว็บ Google แล้วก็พิมพ์ไปว่า จี พี ยู Benchmark แล้วเราจะเห็นคำว่า จี พี ยู user benchmark dot com นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย อ่า เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าเว็บดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีการ์ดจอหลายรุ่นให้เราดูนะครับ เอ่อ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมอยากจะเปรียบเทียบระหว่าง เอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เนี่ย กับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย อันไหนแรงกว่ากัน เพราะว่ามันเป็นคำถามที่ยอดฮิตมาก ยกตัวอย่าง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ มันจะมี สอง รุ่นด้วยกัน จะเป็น สามจิกกับ หกจิก อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างสมมติ หลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามจิก เมื่อเทียบกับ จี ที เอ็กซ์ เอ่อ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ย อันไหนแรงกว่ากัน เพราะว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ย มันมีแรม สี่จิก แต่ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เนี่ย มันมีแรม สามจิก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะงงแล้วว่าอ้าวงั้นอย่างนี้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็ต้องดีกว่าสิ เพราะมีแรม สี่จิก แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับ การจะซื้อการ์ดจอเนี่ย เราดูแค่แรมอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูหลายองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำให้มาดูเว็บนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากดูรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใส่ค้นหาเข้าไปแล้วมันจะมีการเทียบเข้ามาให้นะครับ อย่างในเว็บนี้เนี่ยเขาบอกไว้เลยว่า หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามจิกเนี่ยมันดีกว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขาจะมีการทดสอบเกมดังๆด้วย เช่นเกม ซี เอส โก จี ที เอ ห้า Overwatch พับ จี Fortnite เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เนี่ยแรมน้อยกว่า แต่ว่าประสิทธิภาพมันดีกว่านะครับ มีการบอกละเอียดเลยว่าการ render แสงนะครับ แรงโน้มถ่วงฟิสิกส์ อะไรดีกว่าหมดเลยนะครับ Overclock อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเวลาเราไปเลือกซื้อการ์ดจอเนี่ย มันก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากดูรุ่นอื่นบ้างล่ะ สมมุตินะครับ อยากจะซื้อรุ่นสมมุติหลายคนอาจจะบอกว่าเออ เนี่ยฉันอยากได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ลองเอารุ่นที่มันเป็นยอดนิยม เอ่อ รุ่นอะไรดีวะเนี่ย อย่าง อ่ะ อาร์ ที เอ็กซ์ ละกันนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ เมื่อเทียบกับการ์ดจอนะครับ NVIDIA เอารุ่นไหนดีวะเนี่ย อาจจะเอาเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti แล้วกัน หลายคนอาจจะดูไม่เป็น อาจจะงงๆ อ่ะ มาเทียบกันเลยว่าระหว่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti กับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti อันไหนดีกว่ากัน บางคนก็ดูไม่เป็นไง ใช่ไหมครับ เนี่ย ก็มันจะโชว์เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยดีกว่านะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้เวลาเราไปซื้อการ์ดจอเนี่ยเรามีข้อมูลในมือนะครับ เบื้องต้นเราก็จะสามารถซื้อการ์ดจอได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเพราะบางทีเนี่ยเราไปถามร้านคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเจอร้านคอมที่ดีก็ดีไป ไปเจอร้านคอมที่แบบอาจจะแบบไม่ดีอ่ะอาจจะแบบเฮ้ยน้อง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยมันดีกว่านะเนี่ยมันมีคำว่า Ti เนี่ยและเป็นตัว G ด้วยตัว G เนี่ยอาจจะย่อมาจากคำว่า good ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือบางบางร้านเขาอาจเขาอาจจะหลอกผู้บริโภคนะฮะ ถ้าเจอร้านที่ดีเนี่ยก็ดีไป แต่ถ้าเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นได้เลยว่าประสิทธิภาพมันดีกว่า หรือว่าอ่ะเอาอีกรุ่นก็ได้ที่เป็น ที่เป็นคอมมือสองเขาชอบใช้กันนะครับ จะเป็น จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti อ่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ใช่ไหมครับ เมื่อเทียบกับ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ อืม เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยก็จะดูว่าเฮ้ยเลขรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยมันน้อยกว่าเลขรุ่น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ แสดงว่า หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ต้องดีกว่านี่หว่า แต่ผลปรากฏแล้วว่าไม่ใช่นะครับ ไอ้ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti เนี่ยมันดีกว่า หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตั้ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยการเอาเลขรุ่นที่มากกว่าอย่างเดียว มันก็ไม่ได้หมายความว่าการ์ดจอจะแรงกว่านะครับเนี่ยหลายคนก็อาจจะไปซื้อผิดเนี่ยบางคนแบบมีคนเอามาหลอกขายว่าเฮ้ย หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เนี่ยมันถูกกว่านะ มันแรงกว่าด้วยเลขรุ่นเยอะกว่าต้องเยอะกว่าสิแต่ความจริงไม่ใช่นะครับก็จะเห็นได้เลยว่ามันมาที่ เจ็ดห้าศูนย์ ก็วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการแนะนำการ เปรียบเทียบการ์ดจอเบื้องต้น อันที่จริงเนี่ยมันมีให้เปรียบเทียบ ซี พี ยู ด้วยนะ ก็จะลองหาดูก็ได้ แรมก็มีนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเทคนิคการดูแลคอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สวัสดีครับ